สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ ร้าน สามสิบสาม Clean Garage นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เจ้ารถ Hyundai Staria นะครับ ที่มาจัดเต็มกับเราเลยนะครับ จัดเต็มคืออะไรนะครับ Full แห่ง Full Protection แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ เจ้ารถคันนี้นะครับ ได้เข้ามาเลือกรับบริการนะครับ สิ่งแรกเลย ติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันเลยนะครับ ด้วยแพ็กเกจ Luxury Series เป็นเนื้อ ที พี ยู นะครับ อายุการใช้งาน เจ็ด ปีเลยนะครับ ติดรอบคันเลยครับ ด้วยระบบซอฟต์แวร์นะครับ พับขอบชิดขอบอย่างเช่นเคยนะครับ เนียนเหมือนไม่ได้ติดอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่สองนะครับ ได้เลือกรับบริการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะครับ หรือที่เรียกว่า Premium Under Coating Damping Spray กับทางแบรนด์ SIKA กับทางเราเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยตอนนี้ เพราะว่าสามารถที่จะกันสนิมได้และลดเสียงรบกวนได้นะครับ แปดถึงสิบห้า เดซิเบลเลยพ่นหนึ่งแต่ได้ถึงสองประโยชน์เลยนะครับ อันนี้คุ้มอย่างแน่นอน อย่างที่สาม รถคันนี้ได้เลือกเข้ามารับบริการนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงเซรามิกนิรภัยกับทางเรานะครับ จากค่าย OPTIK จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ฟิล์มตัวนี้ดียังไงนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นฟิล์มเซรามิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นฟิล์มนิรภัยด้วยในตัว ก็คือกันความร้อนดีกว่าทั่วไปแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าค่า T-cert สูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลดความร้อนได้จริงครับ เคลียร์มากๆ กลางวันกลางคืน ฝนตกมองเห็นชัดแน่นอน แม้กระทั่งคุณใส่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ และยังช่วยปกป้องพยานอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ การโจรกรรมนะครับ หรือโดนประทุษร้ายอะไรต่างๆก็ดีนะครับ มีการงัดกระจกทุบกระจก หรือมีแก๊งปาหินอะไรก็แล้วแต่กระจกจะแตกได้ยากมากนะครับ หรือในกรณีเกิดอุบัติเหตุก็จะทำให้กระจกมันไม่มาโดนเราอะนะครับ แล้วก็จะทำให้แตกยากด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ดีมากๆเลย อย่าบอกใครเลยนะครับ และสิ่งที่สี่นะครับ ที่ทำเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นบันไดไฟฟ้า e-board นะครับ ซึ่งเจ้ารถ Staria เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าตรงช่วงด้านหลังเนี่ยของตัวรถเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องติด เพราะว่าถ้าเกิดใครมีผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งอย่างผมเองเนี่ย ผมว่าผมก้าวขึ้นยังขึ้นค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงก็ต้องติดบันไดไฟฟ้าเอาไว้นะครับ แต่ e-board ดีตรงที่ว่าเขามี warranty ที่ค่อนข้างยาวนาน อ่านะครับ แล้วก็มีการ on-site service ให้ด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็มีอื่นๆเพิ่มเติมที่คันนี้ได้เข้ามารับบริการกับเราก็คือเป็น ปูพื้นลามิเนต แล้วก็ทำไฟท้ายให้ ดวงบนมันติดนะครับ ไฟวิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับ ว่าเจ้ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจหรือชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ตามช่องทางหน้าจอนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสอบถามนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมาพบผมคือโดยตรงนะครับสามารถจะโทรเข้ามาหรือแอดไลน์ Official ของร้านนะครับ ได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับแต่ทางที่ดีนะครับอยากให้โทรเข้ามามากกว่าหรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้เดินทางมาคุยกับผมโดยตรงที่ร้านเพราะว่าเพื่อนๆทุกท่านจะได้เห็นผลงานจริงด้วยนะครับแล้วก็จะได้ความชัดเจนมากกว่าการคุยทาง โซเชียลต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็สามารถจะทักเข้ามาทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook อะไรต่างๆก็ได้นะครับยังไงวันนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม